เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนฟิสิกส์ของสสวทนะครับสอนโดย SOONTHON PHIMSEN EMF แตกต่างจากความต่างศักย์อย่างไรนะครับEMF กับ ความต่างศักย์เนี่ยนะอันที่จริงแล้วมันเป็นปริมาณที่เราจะใช้สับสนกันบ่อยนะใช้เหมือนกับมันเป็นสิ่งเดียวกันนะครับนะเวลาแทนค่าในสมการเนี้ยนะเราบางทีก็คิดไปว่า EMF เนี่ยมันก็คือความต่างศักย์นั่นแหละแต่อันที่จริงแล้วในโดยความหมายเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะยังไงลองมาดูนะครับก็ถ้าเราจะตอบสั้นๆโดยความหมายนะของโดยนิยามของมันนะ มันก็มีความแตกต่างกันละนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขอตอบแบบ สั้นๆก่อนนะ แล้วเดี๋ยวจะอธิบายละเอียดให้อีกทีหนึ่งนะครับคือถ้าจะเขียนตอบแบบสั้นๆนะก็คืออย่างนี้ นะมันต่างกันโดยความหมายครับ EMF กับความต่างศักย์ก็คือ EMF เนี่ย นะ มันคือพลังงานครับ ในความหมายของมันคือพลังงาน ที่แหล่งกำเนิดไฟฟ้าจ่ายให้ประจุ นะครับ1หน่วย ที่ แหล่ง กำเนิด ไฟฟ้า จ่าย ให้ ประจุ1หน่วย 1หน่วยนะครับ โอเคนะพลังงานที่แหล่งกำเนิดไฟฟ้าจ่ายให้ประจุ1หน่วย นะครับอันนี้คือ EMF ในขณะที่ ความต่างศักย์ คือ นะครับในขณะที่ความต่างศักย์คือ พลังงาน นะครับ ที่ประจุ1หน่วย จ่ายออกไป นะครับ ระหว่าง2จุดใดๆที่มีความต่างศักย์ต่างกัน นะที่มีศักย์ต่างกัน ระหว่าง2จุดใดๆ นะครับ จะโน้ตไว้นิดนึงระหว่าง2จุดใดๆที่ศักย์ต่างกัน ก็คือนะก็จะต่างกันประมาณนี้นะโดยความหมายก็คือ EMF เนี่ยมันพูดง่ายคือมันเป็นพลังงานที่แหล่งกำเนิดจ่ายให้ประจุใช่ไหม งั้น EMF เนี่ยถ้าประจุเคลื่อนผ่าน EMF เนี่ยมันจะได้รับพลังงาน นะครับแต่ถ้าประจุเคลื่อนผ่าน จุดอื่นๆในวงจรเช่นเคลื่อนผ่านตัวต้านทานอย่างเงี้ยนะระหว่าง2จุดใดๆเนี่ยประจุจะเสียพลังงาน นะครับพลังงานที่เสียไปใน1หน่วยประจุอันเนี้ยมันจะไปตรงกับความต่างศักย์ นะครับแต่พลังงานที่ประจุได้รับต่อ1หน่วยประจุนะมันคือ EMF นะมันต่างกัน นะครับ พูดง่ายเอาเป็นว่า EMF คือพลังงานที่ แหล่งจ่ายไฟเนี่ยจ่ายให้ประจุ1หน่วย นะครับส่วนความต่างศักย์คือพลังงานที่ประจุ1หน่วยเนี่ยจ่ายออกไป นะครับมันจะต่างกันตรงนี้นะครับ โอเคนะ นี่ถ้าเราจะดูกันแบบละเอียดนะอันนี้เราอาจจะตอบไปโดยความหมายของมันนะครับเปรียบตอบแบบเปรียบเทียบความหมายว่ามันต่างกันแบบนี้นะแต่ถ้าเราจะเอาแบบลึกๆนะเอาแบบความเข้าใจลึกๆเลยเนี่ยก็คือ มันอย่างนี้ นะ เราก็ต่อไว้แค่นี้นะส่วนอันนี้ก็คือขยายความแล้วกันนะข้างล่างเนี่ยเป็นขยายความ จริงเราจะใช้เหมือนใช้ อะไรล่ะเวลาเราใช้งานแทนค่าในสมการเนี่ยเราจะใช้สับสนกันนะระหว่าง EMF กับความต่างศักย์ ใช้ซะว่าเหมือนมันเหมือนเป็นสิ่งเดียวกันนะจริงๆแล้วมันอาจจะเท่ากันในบางกรณีนะระหว่าง EMF กับความต่างศักย์แต่ในหลายๆกรณีเนี่ยมันไม่เท่ากัน นะครับ ก็คือยังไงเช่นเรามีวงจรอย่างนี้ เช่นเรามีวงจรที่ต่ออยู่กับแบตเตอรี่ นะต่อแบตเตอรี่เข้าไป วงจรเนี่ยก็จะมีความ สมมติมันมีความต้านทาน อาจจะเป็นความต้านทานที่อยู่ในสายไฟนะครับหรืออาจจะเป็นตัวต้านทานเลยก็ได้นะสมมติเป็นตัวต้านทานแล้วกันนะง่ายๆนะมีตัวต้านทานต่ออยู่ นะ นี่สมมติมันมีประจุ1หน่วยนะ ประจุ1หน่วย ประจุ Q 1หน่วยกำลังเคลื่อนที่มานะครับ นี่ประจุ1หน่วยเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ไปได้เนี่ย นะครับ ก็หมายความว่า คือประจุ1หน่วยนะมันจะเคลื่อนที่จาก จุดที่พลังงานศักย์สูงกว่าถ้าเป็นประจุบวกนะกระแสที่ในวงจรเนี่ยเราสมมติว่าให้มันเป็นประจุบวกใช่ไหม มันจะต้องเคลื่อนที่จากที่ที่มีพลังงานศักย์สูงกว่านะพลังงานศักย์ทางไฟฟ้าสูงกว่าไปยังที่ที่มีพลังงานศักย์ทางไฟฟ้าต่ำกว่าถูกไหม นะหรือเคลื่อนที่ในที่ที่ศักย์ไฟฟ้า สูงไปยังศักย์ไฟฟ้าต่ำนะครับมองในแง่ศักย์หรือมองในแง่พลังงานก็ได้ นะครับ นะก็คือว่าเอาเป็นว่าพลังงานตรงนี้ถ้ามันจะเคลื่อนที่ไปผ่าน ไอ้เจ้าแบตเตอรี่ตัวนี้ไปได้มันศักย์ฝั่งเนี้ยนะมันจะต้องสูงกว่าศักย์ฝั่งนี้ นะครับ นี่ทำยังไงล่ะที่ศักย์ฝั่งเนี้ยมันจะได้สูงกว่าศักย์ฝั่งเนี้ยเพื่อมันจะเคลื่อนที่ผ่านไปได้ก็อย่างนี้ครับเจ้าแบตเตอรี่ก็จ่ายพลังงานมาให้มัน นะพลังงานเป็น ส่วนหนึ่งนะจ่ายมาให้มันนะครับ พอประจุได้รับพลังงานปั๊บนะณตำแหน่งนี้ก็จะมีพลังงานสูงกว่าตำแหน่งนี้นะครับประจุก็จะเคลื่อนที่ไปได้ นะ สมมุติเคลื่อนที่มาจนกระทั่งถึงตัวต้านทาน นะครับ ประเด็นคือตัวต้านทานมันจ่ายพลังงานไม่ได้ละนะมันไม่ใช่อุปกรณ์สำหรับจ่ายพลังงานถูกไหมตัวต้านทาน เกิดอะไรขึ้นถ้าประจุจะเคลื่อนที่ผ่านไปได้เนี่ยพบว่าพลังงานณจุดนี้กับพลังงานณจุดนี้ นะครับ พลังงานจุดนี้มันจะต้องมากกว่านะพลังงานระหว่าง2จุดใดๆเนี่ยนะด้านซ้ายเนี่ยจุดด้านซ้ายตำแหน่งด้านซ้ายต้องมีพลังงานมากกว่าตำแหน่งด้านขวา นะครับ พูดง่ายก็คือ U1 นะครับ สมมติให้อันนี้เป็น U1 อันนี้เป็น U2 อย่างนี้ นะครับ เราพบว่า U1 เนี่ยมันต้องมากกว่า U2 อะนะครับถึงประจุเนี่ยถึงจะผ่านเข้าไปได้ ผ่านออกไปได้ ทำไงล่ะให้ U1 มากกว่า U2 นะครับก็ประจุก็ต้องปล่อยพลังงานออกไปถูกไหมเนื่องจากว่าตัวต้านทานมันจ่ายพลังงานไม่ได้ นะประจุก็ต้องปล่อยออกไปครับ ปล่อยพลังงานออกไป นะ สมมติปล่อยออกไปเป็นเดลต้า U นะครับ พอประจุปล่อยพลังงานออกไปปั๊บ พลังงาน ก็ จุดตำแหน่งเนี้ยก็จะมีพลังงานน้อยกว่าตำแหน่งนี้ละถูกไหมตำแหน่งเนี้ยมันมีพลังงานมากอยู่ดีๆ แล้วมันอยากเคลื่อนที่ผ่านมันก็ต้องปล่อยออกไปเพื่อที่จะเคลื่อนที่มา ตำแหน่งนี้นะครับนะโดยให้พลังงานเนี่ยมันน้อยกว่าเดิมก็ต้องปล่อยออกไป นะครับ พลังงานที่ปล่อยออกไปนี้แหละ นะครับมันจะไปสอดคล้องกับความต่างศักย์พอดี นะครับก็คือยังไงล่ะ สมมุติอันนี้เป็นความต่างศักย์เป็นศักย์ตรงนี้เป็น v1 สมมติศักย์ตรงนี้เป็น v2 ถูกไหม ถ้าเราเอา v1 ไปลบ v2 นะครับ V 1เป็นลบ V 2นะครับ อันเนี้ยมันจะได้เป็นความต่างศักย์ เป็นเดลต้า V นะครับ นะงั้นเราก็จะพบว่าความต่างศักย์ของเราเนี่ยมันจะเท่ากับ v 1ลบ v 2ใช่ไหมนี้เรารู้ว่าความต่างศักย์นิยามของมันเนี่ยมันก็คือพลังงาน ต่อ 1 หน่วยประจุ ถูกไหมงั้นเราก็ลองแทน v 1ด้วย u 1ส่วน q แทน v 2ด้วย u 2ส่วน q นะครับก็จะได้เป็น u 1ลบ u 2ก็เป็นเดลต้า เป็นเขียนอย่างนี้ครับ u 1ลบ u 2ส่วน q เหมือนกันก็ส่วน q อย่างนี้ นะรวบส่วน q มานี่ u 1ลบ u 2มันก็คือเดลต้า u เดลต้า u ก็คือพลังงานที่ปล่อยออกไป ส่วน q นะครับ งั้นเราก็จะได้ว่า เดลต้า v ความต่างศักย์ของเราก็คือเดลต้า u ก็คือพลังงานที่ถูกปล่อยออกไปใน 1 หน่วยประจุนั่นเอง หารด้วยประจุก็คือต่อ 1 หน่วยประจุ นะครับโอเคนะ ก็ประมาณนี้ นะ อ่ะก็ได้ประมาณนี้นะครับ สรุปก็คือว่า EMF มันก็คือพลังงานที่นะประจุได้รับในการ ต่อ1หน่วยประจุนะครับ ในขณะที่ ความต่างศักย์เนี่ยก็คือพลังงานที่ประจุปล่อยออกไปนะต่อ 1 หน่วยประจุนะครับโอเคนะ อันนี้ก็เป็นคำตอบเป็นส่วนนี้แล้วกัน ส่วนนี้ก็ขยายความให้ดูนิดหน่อย นะครับ